โอเคครับ สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม วันนี้นะครับ ตามคำขอนะครับน้องๆนะขอกันเข้ามานะครับผมว่า เพียวครับช่วยรีวิวพ่อไก่ให้ดูหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้เหลือกี่ตัวนะครับ ผมก็เหลืออยู่ประมาณ ใช้นะครับ แต่พ่อหลักเลย2ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยว ให้ข้าวไก่แป๊บหนึ่งจะพาไปดูตอนนี้ก็เป็นเวลา กำลังวุ่นวายเลยครับ ไก่ มันมี2รุ่นเนาะ2ชุด ไม่ใช่2รุ่นดิ2ชุดนะครับ ผมเป็นชุดที่ กินอยู่ในล้าววัวนะครับ เป็นชุดเล็กนี่นะครับ ที่จะเตรียมให้นอนอยู่ในล้าววัวข้างในนะฮะ กับชุดที่นอนอยู่ในล้าวอยู่แล้ว เราต้องเอาชุดที่นอนอยู่ในล้าวเข้าล้าวก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นชุดไก่สาวนะ มันจะเข้าไปแย่ง ลูกไก่กินข้าวนะฮะ นี่พี่เจี๊ยบเขาก็มาก่อกองไฟให้แล้ว อ่ะ วันนี้ข้าวโพดหมด ก็ เจอข้าวเปลือกเพียวๆไปก่อน โอเคนะครับนี่ ก็ให้กินข้าวเปลือกประมาณนี้นะมันเหลืออยู่ไม่กี่ตัวครับ เพราะว่าเอาเข้าเล้าเข้าล็อกไปแล้วนะครับ8แม่รุ่นใหม่นะครับเอาเข้าไปหลายแม่แล้วนี้เหลือแม่ที่ไข่แล้วกำลังลงมาพักฟื้นนะ แล้วก็ แม่ที่รอไข่ ลูกไก่ข้างในเขากินข้าวไปแล้วนะ แต่ตอนนี้เขายังงองแงจะกินต่อนะครับพี่จะไม่เข้าไปในล้าวแล้ว เพราะว่าปิดล้าวไปแล้ว ให้ข้าวไปแล้วก็จะให้ โรยให้กินข้างนอกแบบนี้นี่แหละ นี่เขาก็ไล่กินกับ แม่เขาได้แล้ว เห็นไหม มันไม่มีส่งมุมสูงให้ดู <laughs> ให้กินอยู่กับวัวเลยนะครับผมนี่ วันนี้ข้าวโพดหมดนะครับเลยเป็นข้าวเปลือก ล้วนๆนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้เห็นไหม ก็อันนี้เป็นแม่ นี่แม่นี้มีอยู่7ตัวนะครับผม แล้วก็มีนู่นแม่นั้นมี5มี4มี5ตัว แล้วก็มีแม่ข้างในอีกนะครับแม่สีเทานี่มี4ตัว แล้วมันมีแม่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ขังสุ่มไว้ริบๆนู่นอีก2แม่นะครับผม ที่ไม่เข้าไปเพราะว่าข้างในกินข้าวกันหมดแล้วนะครับ ก็พอดีเดินมาให้ข้าว ไก่ข้างนอกเนาะก็เลย โรยให้เขากินอีกทีหนึ่ง มา นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น พ่อใหญ่นะครับ พ่อแรกนะครับ ที่นำเข้ามา ทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับผม นี่ยังคึกอยู่เลยนะครับผม เห็นไหม กำลังเพลินกินหญ้านะครับผม ตัวนี้น้ำหนักตัวอยู่3 กิโล 2 ขีดนะครับ นี่ฮะ ไก่สีสวยนะครับ เหลืองหางขาวเนาะ เป็นโทนเหลืองหางขาวนะครับ คุ้นครับออกมายังกุกกักกุกกักกินหญ้าอยู่นะฮะตอนนี้ยัง ผสมอยู่วันละ4แม่นะครับผม นี่ขึ้นฟักหมดแล้วเหลือ1แม่กำลังไข่นะฮะ เอาหลานขึ้นมาให้เขาทับนะครับผม ก็มาจิกนู่นนี่นั่นกินฮะมาโชว์ตัวหน่อยนะครับ น้ำหนักนี้ถึง 3.2 กิโลใช่นะครับผม เจ้าเหนือพยัคฆ์นะครับ อยู่ดีกินดีครับผมสมบูรณ์แข็งแรงอ้วนอกตันเชีย ช่วงนี้ก็มีออกกำลังกายนะครับต้องมีออกกำลังกายบ้างนะฮะ ก็จะว่าออกกำลังกายบ้างก็ไม่เชิงนะครับคือออกกำลังกายค่อนข้างที่จะเหมือนไก่เลี้ยงเลย นะเพื่อที่จะให้เขาฟิต นะครับฟิตใช้น้ำเชื้อนะครับได้ดีๆนะครับผมไม่ได้ใช้วิธีรีดนะตัวนี้เป็นการกดทับนะครับวันละ4แม่เนาะยังทับดีอยู่ แข็งแรงครับ เห็นไหมขอกุกกักกุกกักนะวันนี้ มื้อเย็นเดี๋ยวจะให้กินข้าวแล้ว ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว จะเอาสาวมาให้ทับอีกหนึ่งแม่นะครับผมเป็นหลานเขาเนาะเอาหลานเขาไม่ทับอีกหนึ่งแม่เนาะ หลานเขาก็เป็นลูกสาวเขานี่แหละครับเอาไปทับกับสายดำเจาะเกาะไว้แล้วก็มาให้เขาทับอีกทีหนึ่ง นะ ก็กุกกักกุกกักกุกกัก สมบูรณ์ดีแท้ นี่ครับพ่อตัวที่หนึ่งนะครับผม เป็นไง คุยเคลียร์ สมบูรณ์ดีแท้ครับผม ไม่ได้ซึมอะไรเลย นี่ ยังใช้ผสมอยู่นะครับ ยังไม่ได้ดูแก่เลยนะยังออกกำลังกายเหมือนไก่หนุ่ม ทุกอย่างเลยครับ นะทุกอย่างที่ไก่หนุ่ม ที่เราเลี้ยงนะครับทำยังไง เหนือพยัคฆ์ก็ยังทำอย่างนั้นนะครับผม แค่ไม่ได้เข้าคู่ฉะป่าดาแค่นั้นเอง เพราะว่า ไม่จำเป็นต้องเข้าคู่ฉะป่าดาครับก็เลี้ยงปกตินั่นแหละ นะอย่างที่เรารู้ๆกัน จะกลับหาตัวเมียอย่างเดียวเลย สมบูรณ์จัด นี่ฮะเป็นไงเป็นไง โอ้ มาลงไป พร้อมกรีดนิ้วนะครับนี่กรีดกายกรีดกาย สง่าไหมสง่าไหม มารีวิวให้ดูแบบ เต็มที่เลยนะครับวันนี้เห็นไหมเห็นไหม เขาก็จะเข้ามาหาผมเรื่อยเลยนะมันก็เลยดูได้มุมแคบไปนะ พยายามจะให้ดู มุมกว้างๆ เหนื่อยนะเนี่ยคนถ่ายเนี่ย เดินหนีไก่นะครับไก่จะเข้าหาตลอดเลย เพราะความคุ้นเนาะ ดีดนิ้วไม่ได้ <laughs> เห็นไหม โอเคสำหรับเหนือพยัคฆ์นะเดี๋ยวไปดู อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวเหนือพยัคฆ์ต้องเข้าลักคอกแล้วจะมืดนะฮะเข้ากินข้าวแล้วก็ เดี๋ยวรอทับแม่ไก่เนาะ โอเคครับนี่มาเจอกับตัวที่สองนะครับผม โทนดำๆนะครับผมโทนดำๆเนาะ อันนี้ถ้าเกิดเป็นสี เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนี่เขาไม่เล่นกันเลยนะเนี่ย จะเป็นสีแบบว่าแสมตาดำแสมตาลาย นะครับผมหรือสีขี้ปลาแล้วแต่ จะเรียกเนาะแต่หลักๆแล้วคือแสมตาลายนะครับผม ก็อยู่ในโทนประดู่หางดำนะครับ นี่ ตัวนี้เจ้าจงอางดำครับ ลูกแซมเนาะ2.9 กิโล เอามา ทับต่อยอดกับ ลูกของเจ้าเหนือพยัคฆ์นะฮะ นะครับ นะ เราไม่ได้สั่งของอะไรไม่เอามากลับลำ นี่ครับเอามาเข้าเป็น พ่อเบอร์2นะครับ เข้าทับกับลูกของเจ้าเหนือพยัคฆ์ตัวเมียทั้งหมดเนาะ นี่ ตัวนี้จะ ไม่คุ้นเท่าเหนือพยัคฆ์นะแต่ก็ไม่ได้เปรียวนะครับเขาก็จะ อยู่ประมาณนี้ ไม่หนีไม่อะไรนะครับ ก็จัดว่าคุ้นแหละ นะเดินจับได้อะไรได้นะครับแต่ดีดนิ้วนี่ ไม่กีดกายเท่าไหร่ เป็นไก่ กระดูกดีครับ ลอยสวยกว่าเหนือพยัคฆ์ครับตัวนี้จะลอยสูงหน่อยเหนือพยัคฆ์เขาจะดูเตี้ยๆเนาะ ก็จะดูสูงโป่งกระดูกจะดี นะค่อนข้างดีเลย อันนี้ไปเพลินกิน เปลือกไข่นะครับที่คุณย่าเขาเอามาทำเป็นปุ๋ย ซะงั้น ให้ดูหน้าตาใกล้ๆ เดี๋ยวจะจับออกไปก่อน นี่ครับ ดูดีๆนี่ ก็จะให้ลูกออกมาโทนสีดำๆนะครับคอกที่อายุ 6-7 เดือนเนี่ยออกมาตัวเมียนี่เป็นโทนตัวดำเลยครับตัวดำปักดำตาดำนะฮะ ตัวเมียนะที่ออกมาเป็นตัวเมียนะ ส่วนตัวผู้ยังไม่ค่อยได้ดำเท่าไหร่ ก็กำลังลุ้นครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บตัวเมียนะครับชั้นลูกเขาต่อไป เพื่อที่จะเอาสายดำๆเข้ามาใส่อีกนะครับให้เป็นดำให้ได้ แล้วก็เป็นพ่อต่อยอดดีกว่าไม่ใช่พ่อตั้งต้นนะครับพ่อต่อยอดสีดำๆนะฮะ นี่เป็นพ่อต่อยอดกับสีดำๆนะครับผม เราเอาเหนือพยัคฆ์มาเข้ากับสายดำจอกกรอบเพื่อที่จะให้ออกมาเป็นสีดำนะแล้วก็เอาตัวนี้มาซ้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะหาโทนสีดำอื่นมาใส่อีก เพื่อที่ให้รวมมาดำคือโทนดำที่เขาบอกกันดำดำดำคือไม่ใช่ไก่สีดำนะเป็นไก่ตามเฉดสีที่เรียกก็จะเป็นสีเขียว นะครับเขียวกาเขียวพาลีเขียวอะไรประมาณนี้โทนเขียวนะครับกับโทนดูนะ ก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ก็จะเอาสีออกแกมเหลืองนี่ออกให้หมดนะครับผมนี่ยังออกเป็นเหลืองอยู่เนาะ ถ้าดูกันตามสีแล้วเราไล่ตามสีไก่ก็จะเป็นเหลืองหางดำนะครับก็จะเป็นโทนเหลืองเล็ก ใช่ไหม ไม่ใช่เหลืองใหญ่ หรือว่าเหลืองหางขาวเนาะก็จะเป็นโทนเหลือง แต่ดันมาเป็นเหลืองหางดำตาดำแข้งดำอะไรเงี้ย มันก็ต้องจัดไปอยู่ในฝั่งของสีแสม ตาลายอะไรประมาณนี้ไปเนาะ อ่ะโอเคก็พ่อไก่ตัวที่สองก็ประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นพ่อที่จะเริ่มทำให้ออกมาเป็นสีดำแล้วลูกๆเขาก็เริ่มมีดำเยอะแล้วนะครับ ก็จะมาต่อกับลูกของเจ้าพ่อไก่ผมที่ชื่อดำพยัคฆ์ด้วยดำพยัคฆ์ก็จะเป็นสีเขียวเราเนาะ ก็ได้ลองทับไว้แล้วหนึ่งแม่นะครับผมลูก ทับไว้กับลูกสาวของดำพยัคฆ์นะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่ามีกี่ตัวนะครับลูกสาวดำพยัคฆ์หน้าตาเป็นยังไงเนาะ มา นี่เนาะลูกสาวดำพยัคฆ์นะครับผม เราได้ลองทับไปแล้วนะครับ ไข่ทิ้งไปหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ ชุดนี้ไข่ออกมา6ฟองนะครับแล้วมันทำแตก ไป2นะครับผม ก็เลยเหลือ4ตัวนะเห็นไหม ลูกสาวดำพยัคฆ์นี่คือ ดำพยัคฆ์เป็นลูกของเหนือพยัคฆ์นะครับ ดำพยัคฆ์จะเป็นสีเขียวเราเนาะลูกออกมาเป็นสีเขียวนะครับ เขียวดำเลยเขียวกาเขียวพาลีนั่นแหละ นะมีตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับตัวผู้กับตัวเมียนะได้คู่เดียวเนาะ ตัวผู้คือเจ้าเขียวสดนะครับ ออกเขียวปิ้งเลยนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูนะฮะเขียวดำปิดเลย แบ่งให้ FC ไปนะครับผมมีผลงานไปแล้วนะครับ PF ก็เลยเก็บ คู่เกิดไว้1ตัวนะครับรอยใหญ่นะครับรอยสวยนะครับตัวเมียตัวนี้2กิโล3นะครับ2โล2 2โล3นะ ถือได้ว่าเป็นไก่ลอยค่อนข้างดีเลยนะสำหรับแม่ไก่เนาะลอย2โล2 2โล3เนี่ย กระดูกดีนะครับ ก็เลยเอาเข้ากับเจ้าจงอางดำไว้นะแต่ลูกยังออกมาเป็นดอกอย่างนี้ต้องรอดูอีกทีนึง <laughs> คือก็ยังไม่ดำสนิทนะมันลุ้นอีกทีตอนโตว่าจะออกมาสีจะเขียวเขียวเยอะ หรือว่าจะดำเยอะหรือดำน้อยเนี่ยกว่า คือไอ้เขียวมันเขียวน่าจะมีให้ลุ้นแหละจะเป็นเขียวเราหรือเขียวกาเขียวพาลีอะไรอย่างนี้ค่อยว่าอีกทีนึงเนาะ แต่สวยแน่นอนนะครับนี่ มีอยู่แค่2มี4ตัว2คู่นะครับผม แม่นี้คือ รับรองสวยงามนะครับ จะมีสมาชิกนะครับจะมี FC คนไหนนะครับได้ไป1คู่เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะติดต่อ PF เข้ามานะ คู่นี้คือมา PF คือแบ่งได้คู่เดียว แบ่งได้คู่เดียวนะเพราะว่าเขามีอยู่แค่2คู่4ตัว ต้องดูก่อนว่าจะแบ่งไหมนะบางทีก็ไม่อยากแบ่งนะรุ่นนี้ยังต้องเก็บไว้ ต่อยอดอยู่นะฮะ มาดูอีกแม่หนึ่ง อันนี้เจ้าเหนือพยัคฆ์อยู่อีกล็อกหนึ่งนะอันนี้ก็ลูกเหนือพยัคฆ์นะครับผมเป็นแม่เบอร์1ครับ เป็นแม่ที่ PF เพาะขึ้นมาเองเลยนะครับผมเป็นสาย มณีแดง มีแดงเข้ากับ เหนือพยัคฆ์นะครับแล้วออกมาเป็นตัวนี้นะครับแม่ตัวนี้คือแม่เบอร์1นะครับมีสีดำ1ตัวแล้วก็สีเทาอีก1ตัวเนาะ นี่แม่เบอร์1ครับได้ลูกไป3ตัวนะฮะมีลูกไปทั้งหมด แม่นี้มีลูกไปทั้งหมด5ชุดแล้วนะครับผม4ชุดที่ผ่านมานะครับ FC ส่งข่าวมาคือผ่านหมดครับ ผ่านหมดนะครับ มีผลงานหมดทุกตัวนะครับผมที่ส่งออกไปนะครับสำหรับแม่นี้ก็เลยขึ้นเป็นแม่เบอร์1นะ ก็เลยให้เป็นแม่เบอร์1ไป แต่ชุดนี้ลองผสมแล้วมัน ค่อนข้างที่จะได้ลูกน้อยครับได้แค่3ตัวเองนะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะพากแหละ เดี๋ยวจะแยกแล้วเดี๋ยวจะเริ่มทับใหม่นะครับผมคราวนี้จะไม่ให้เขาเลี้ยงเองแล้วครับก็จะทับแล้วแยกทับแล้วแยกเลยนะครับเพราะว่าแม่นี้เราต้องรีบเก็บมา แม่ไหนที่ดีเราก็จะรีบปั๊ม <laughs> เพื่อที่จะได้จ่ายแจกให้ FC ไป ให้ทั่วถึงกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่เอฟก็มาพาเดินดูแบบเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเรายังไม่ได้ย้ายกล่องอนุบาลนะครับลงไปอยู่ข้างล่างเนาะเพราะว่ายังติดอะไรอีกเล็กน้อยนะครับผมกำลังวาง ที่วางทางอยู่นะครับคือพอยกไปแล้วที่ทางมันยังไม่ได้เนี่ยมันก็ยกไปขวางไงเพราะว่ากล่องอนุบาลไก่เราต้อง ยกไปเสร็จแล้วเราต้องไปชำแหละนะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันเนาะ พี่ต้องชำแหละออกแล้วก็เปลี่ยนทรงใหม่นะครับผมเพราะว่าทรงเก่าเราก้มลงไปใช่ไหมก้มไปจับมันจะยากนิดหนึ่งจะทำเป็นชั้น ก็น่าจะทำสัก2ชั้นนะครับ2ชั้นก็น่าจะได้สัก4ห้องนะครับข้าง ไม่4ห้องดิ6ดิ6ข้างบน3ข้างล่าง3 8ตอนนี้มันมี3ใช่ไหมเราต้องซอยอีกซอยเป็น4แล้วก็ผ่าครึ่งเป็น2ชั้นก็จะได้8ก็8ห้องเพื่อให้แม่ไก่เขาเลี้ยงลูกตอน2อาทิตย์แรกนะครับพอได้3อาทิตย์แล้วก็จะเอาลงมาอยู่กับดิน นะครับพอได้สัก1เดือนเราก็จะเอาแม่เขา ออกแหละ นะ ส่วนแม่ไหนที่เรารีบๆอย่างเมื่อกี้แม่เบอร์1อย่างเงี้ยเรารีบเพราะว่าจะกระจายให้ FC เนี่ย เราก็จะอนุบาลเองเลยนะครับพอลูกออกปุ๊บเราก็เอามาอนุบาลเองเลยแล้วก็บำรุงแม่เขาเพื่อที่จะทับต่อไปโอเคสำหรับคลิปนี้เพียไปละ บ๊ายบาย